ฝากจะรัตนาเทียงตัวแสดงนอกมือนี้รับรองอะไรว่าบ่เป็น เสียบยาวกว่าหนอบนอมไม่เจ้าแม่ตอนนี้ผู้สังสิพยานเฮาว่าประคนหลานเคยออม เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดสองสามศูนย์ศูนย์หกสี่หก เด่นชัยมาเถื่องบ้านทางรวมใจมานำนะสนองท่านบุญมากใหญ่ เย็บประกาศเอาเงินมาเพื่อนเด้อปากความล่ามาร้องสู่ขาย เอาแพ้และเจ้า จงเจริญ ให้รวย รวย มาเจ็บมาไข่มาจนเด้อขอฝากที่มั่นร่วมใจไทยสยามอยู่บ้านดอนน้อยตำบลดอนหันจังหวัดขอนแก่นเด้อเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดสองสามศูนย์หกขอบคุณครับ มารับมาขอเขาได้แน่เด้อ อย่างสายน้ำร้อง ว่าคนเนี่ยคนใจดี เด็กแค่น้อยอยากขอนแก่น ก็ต้อนรับกับแฟนแฟนมาแสดงวันนี้รับรองได้ว่าบ่เป็นเอาเตยจะก่อนเนาะ
จะเป็นล่ำมวนเนาะ
ขอบอกกุหลาบแดงเด้อบัดนี้เด้อ
เอายาวนำกันพี่น้องบัดนี้
ขอฝากมารับไปเด้อไม่กล้าไม่งานบุญพาเวทนะครับเด้อ
มื้อนี้มาพ่อ จ้า
โฆษณาให้เด้อครับพอเด้อ
ช่อง YouTube ครับ
โอ้ซ่องไหนซ่องไหนก่อน
บ่าวสกลคนเดิมครับ
ครับ
ผมทำช่อง YouTube คลิปบ่าวสกลคนเดิมครับผม
แล้วกดไปหาเด้อ
เอาเอาสักวันพี่ล่ำสักวันครับ
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบาและที่ไอส่ง
มาเด้อพี่น้องยาวน้ำกันมาเนี่ย
มอบให้แม่ชมโยง ดำลบความลางไปก็ไล่ล่าอาเจ้า ลาเปียก็ไปเจ้าตาเมืองมาจับไก่ ลาบุญอะไรนั่งคงวันส่งเตือน
โอ้ยจะเป็นงามพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อหมอลำขอเข่าครับมาพ่มเพิ่น
มาหา ราคาหน่อยราคาหลายกระเปิดดู
จ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่อนุญาตให้ทายครับ
ครับเด้อ เอาเตยบัดนี้เด้ออีพลอยแม่นาหาหน้าเวทีเด้อ
ครับ
เลยก็สอบดู เอามอบให้นักดนตรีของเฮาเด้อบัดนี้เด้อ เอาภาพมือกล้องของเฮามารับหน้าแหลมๆนะครับเนาะ
อันผู้ผู้มาทายก็แหลมขึ้นแล้วครับ
เออผู้ประทายกันนาแหลมนะครับ
<laughs> ช่วงนี้จอยอยู่ลงโตลงโต <laughs> ก็ไม่เห็นขออนุญาตทายแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเอายาวพี่น้องยาวบัดนี้ โอ้ยจะเป็นงามพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฟ้อนอ่อนฟ้อนงาม จะมันคักแม่นแน่ เอาไอ้แจ๋วพี่น้องไอ้แจ๋ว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  สุดยอดพี่น้องสุดยอดหมอลำขอข้าวนะคะ
สี่กุมภาพันธ์มาเลไทย
เสียงกับมวนพี่น้อง
ความหัวใจใจฉันมอบแต่คุณ ฝากใจดวงนี้ ที่มันลามา เยียดถึงเธอไม่บานเลือน กุหลาบแดงฉันมอบแต่ให้คุณ ว่าเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกาเสียม หัวใจบ้าเบา มายังมาเศร้ามาบังบ่อนกาย ขอฝากที่วัดรวมใจไทยสยามนะครับเด้อ
กล้องสิสั้นจังน้อยได้อพี่น้องฟ้อนน้ำเพิ่นได้ดูนี่ฮะม่วนหลาย อดบ่ได้อดใจบ่ได้คันเห็นหมอลำม่วนโลดบ่าวสกลก็ดี
ห้องไหนก็พอของเขา
บ่าวสกลคนเดิมครับ
ครับเอ๊ะต่อไปหาผมไปเด้อ
จ้าจังจัง
ไปเบิ่งมือแรงครับเนาะ
จ้าจ้าจังคุยกันครับ โอ้ยจะแม่นม่วนพี่น้องฟ้อนก็งามผู้ลำก็สวยรอ บ่าวสกลก็บ่ได้ฟ้อนให้กล้องสั่นอยู่เนี่ยฮะ
อันนี้บ้านสกุลบ่ครับ
จ้าบ่าวสกลคนเดิมครับ
ไก่บ้านดีก็ติดกลุ่มผ้านางจำได้อยู่ใจก็ถือดอกไม้ไม้ กิจต่อกันเฮานางไปกันเก้ามามาตากมาพี่หญิงล่าง นั่งกันได้เลือดภาษาเลือดเกิดบ่อน้ำในพัน หัวใจฉันหมอไปนางกุหลาบแสงฟ้าเลนไทย ถ้าเกียรติก็พี่สบายถ้าเกียรติก็พี่สบายก็เป็นกระต่ายไม่ฉันก็ยอม มองเมื่อไหร่สิรุนเมื่อไหร่สิรุนเจ้าจองมองฟ้า กระต่ายอยากปรารถนา กระต่ายอยากปรารถนาพระราชทานจะหล่นลงพื้นดิน มาติดทีวีก็ค่อยต่อไป
โอ้จะแม่นม่วนพี่น้องจะแม่นม่วนจะแม่นม่วนหมอลำก็งาม
ไม่อยากจะไปสิลำบาก
มาพ่อจังหวะมื้อนี้มาทบจังหวะเพิ่นพอดี
กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงไป บ้านไหนก็ช่างเจ้าจงเกินมา
เลยขออนุญาตถ่ายเพิ่นนั่นน่ะ
ขึ้นมาบ้านยังซัดมาเก่าเสียงให้เจ้าขึ้นเจ้าสิรอ ให้เจ้าปอคนส่งเดินทางให้เจ้าปอคนส่งเดินทางก็กลับมารังให้ส่งเกินมาหาอีกขอบคุณครับ บ่เจ็บบ่ไข้เด้อ
สาธุบุญครับ ขอบคุณขอบคุณมากมายครับสำหรับคลิปนี้เด้อบ่าวสกลคนเดิมมาเจอ หมอลำอยู่กลางถนนนะครับบ่าวสกลก็ไปรอบไปเล่เหมือนกัน ก็เลยขออนุญาตถ่ายแกครับแกก็ให้ถ่ายนะครับ ฝากช่องของแกด้วยนะครับเดี๋ยวบ่าวสกลจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ